คลิกซ้ายอื้อ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับไม้จ้า
เย้
วันนี้นะคะเรากลับมาเล่นกันต่อค่ะทุกคนใน Skyblock Lucky Block นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคน
เย
part นี้นะคะ
้
พี่ขวัญคิดว่าเรานะคะจะมาหัดปรุงยากันค่ะทุกคนแล้วก็เตรียมของนะคะสำหรับการสู้กับมังกรใน
อุ๊ย
part หน้านะคะทุกคน part นี้เรายังไม่ไปหรอกอะไร
อุ้ยใครสู้อ่ะ
ก็ไปสู้ด้วยกันไงก็ไปสู้ด้วยกันไง
ใครสู้อ่ะพี่ขวัญใช่ไหมไม่พี่ขวัญเป็นคนเดียวไม่พี่ขวัญเป็นคนเดียว
อ่ะให้ พี่ไปคนเดียวเหรอ
<laughs> ใช่ใช่พี่ขวัญเป็นคนเดียว
ถามจริง จะไหวเหรอให้พี่ไปคนเดียวอ่ะ
ไหวดิเดี๋ยวผมปรุงยาให้พี่เทพๆเลยอะแล้วก็ให้พี่ไปต่อยคนเดียวเลยอะ
ไหวเหรอ เฮ้ย นี่ไงมีกระจกเดี๋ยวพี่ทำขวดให้แป๊บหนึ่งนะพี่ครับขวดก่อน
เอ้ยมีกระจกด้วยเหรอ
ครับขวดใช่มีเผาไว้แล้วอ่ะเอากี่ขวดอ่ะ
อ๋อ เราอยากได้ยาอะไรบ้างอ่ะ
ก็ต้องเอายาที่แบบเฮ้ยงั้นค้าให้หมดเลยละกันใช้ยาเยอะมาก
อุ๊เอาหลายขวดเลยอ่ะพี่
ใช่เอาหลายขวดเลยตอนนั้นเดี๋ยวเติมน้ำก่อนนี่มาเอานี่มานี่มาเอาน้ำตรงนี้
ไหนขวดอยู่ที่คนเดียวมาเอาน้ำตรงนี้อะไร
ฮะ ไม่เอาขวดไปนี่เอาไปเยอะเกินอ่ะเยอะเกินอ่ะเยอะเกินอ่ะครับ
อุ้ย พี่ขวัญอยากได้ยาอะไรสั่งมาสิ
อยากได้ยาฮิวเลือดทำได้มุ
เฮ้ยทำได้แต่ต้องรอแตงโมโตก่อนอ่ะ
แตงโมเหรอเอ้ายังไม่โตเหรอ
ใช่บ้านเรา ปลูกอยู่
อ๋องั้นรอแป๊บนะเรามีกระดูกถ้าจำไม่ผิดหากระดูกก่อนหูเรามีกระดูกตั้ง15แน่เร่งโตน้องเขาก็ได้ขอเร่งโตสักหน่อย
<laughs> แต่ว่าจะออกผลมาให้เรา
ใช่แต่ว่าเร่งให้น้องเขาโตไปก่อน
เดี๋ยวใส่นี่ไปก่อนก็ได้อ่ะมีปะ Nether Wart บ้านเรามีไหมเอ่ย
หวาดมีนี่ไงหวาดปลูกอยู่เนี้ยทุบไปดิ
ไอ้นี่มี ไม่ผมหมายถึงในกล่องสิ
อ๋อ
โอเคอ้าว ลืมต้องใส่ผงเบลดด้วยไม่งั้นปรุงไม่ได้
ใช่แล้วเบสเราจะพอไหมอ่ะ
อ่าเราเหลือกี่อันอ่ะสี่อันอย่างนั้นหรือ
<laughs> เฮ้ยต้องใช้เป็นไอเชื้อเพลิงอีกปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ นี่ไงผมใช้ไปเชื้อเพลิงเป็นอันหนึ่งโอ้ยอันหนึ่งก็ใช้ได้นานแล้วพี่
เออ ใช่ๆอันนึงใช้ได้นานแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราก็เจอปราสาทแล้วเราก็สามารถไปฟาร์มได้อยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มก็ได้
และพี่ขวัญจะไปฟาร์มคนเดียวยังไงล่ะ
เฮ้ยก็ได้หมดแหละพอดีว่าพี่ก็เก่งอยู่แล้วอะเนาะไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เอ้ย โอ้ ถ้าอย่างนั้นพี่ขวัญก็ซัดมังกรคนเดียวเลยละกัน
เฮ้ยโตแล้วแตงโมโตแล้ว1อันเราตัดเลยละกัน
เฮ้ย ไวเกินขโมย
แน่นอนเออเอาไป
อร่อย
เฮ้ยแต่ว่าเราก็ขาดทองเหมือนกันเนี่ยต้องไปนรกอยู่ดีแหละ
และผมต้องการทองเอ้ยเรามีทองอยู่
ใช่ เรามีทองอยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่พอไงในภายภาคหน้า
เราสามารถเผาดาบทองได้
เผาดาบทองแล้วมันจะได้เป็นอะไรอะได้เป็นทองเหรอ
เผาเลยละกัน ได้เป็นนักเก็ตอะได้เป็นเศษทองเล็ก
ได้เป็นนักเก็ตกี่อันน่ะเดี๋ยวดูก่อน
ๆหนึ่งอัน
แค่1อันเหรอ
ใช่
เออว่ะ1อันจริงด้วย
แตงโมทองมาแล้วแล้วก็ปรุงไปเลยละกัน
ปรุงเลยเหรอหุยโหดเกิน
ใช่
เดี๋ยวเอาไม้ทำกล่องไปวางไว้แถวนั้นหน่อยละกันนะเอาไว้สำหรับกล่องยาที่ไม้ปรุงมาแล้ว
ได้แบบ ขั้นแบบดีขึ้นไหม
อ้าว ครับผิดฮะ
อยากได้แบบขั้นหนึ่งหรือขั้นสอง
ขั้นดีขึ้นหรอ เฮ้ยมัน
ใช่
คนเรามันก็ต้องขั้น2ดีครับไหนๆก็มาแล้วมันก็ต้องเอาให้สุดป่ะจริงป่ะ
ขั้นสองก็ต้องมี glowstone อยู่ไหนวะมีไหมเนี่ย
glowstone มีเห็นอยู่เห็นอยู่
ผมว่าผมขุดมาเยอะอยู่นะ
ใช่มีในกล่องอะสักกล่องนึงอะเอาจริงกล่องคือแบบเยอะมากกล่องเนี้ยแหละ
มีจริงเหรอ เฮ้ยโอ้โห14
เนี่ยไง glowstone dust ใช่
อัน สุดยอดไปเลยก็ปรุงซะเลย พี่อยากได้แบบ
ไหนดูซิ
ดูดดื่มหรือแบบปลาหัว
อ๋อดูดดื่มเหรอพี่อยากได้แบบปลาน่ะพอดีไม่ชอบดูดอะชอบปลา
พี่จะปลาใส่หัวใคร
<laughs>
ไม่นะ
ปลาใส่เท้าตัวเองนั่นแหละ
ถ้างั้นเราก็ ถ้างั้นเราก็ต้องมี gunpowder เรามีกี่อัน
Gunpowder เราได้ฆ่า
ใช่ gunpowder
creeper หรือเปล่าก่อน
โอ้โหพี่ถ้าย้อนไปคลิปหลายๆคลิปแล้วนะ
<laughs> แต่ creeper มันระเบิดอย่างเดียวเลยนะ
พี่ <laughs>
เราแทบจะไม่ได้อะไรจาก creeper เลยนะ
เรามีตั้งหก
ทำ torch ก่อนทำ torch
เฮ้ยมาจากไหนวะน่ะ
ว้ายอะไรใคร
ไอ้
ใคร
pillager
อ๋อไม่รู้
มันง้างสรูจะยิงหน้าผมเมื่อกี้
โอเคปัก torch ก่อนตรงนี้มันมืดตึ๊ด
ก็ใส่ไปเลยละกัน
เฮ้ยยาฮิวเลือดระดับ2ล่ะทุกคน ใส่ gunpowder ไปจะช่วยในการปาชีหมู
ใช่นะมัน ใช่อย่าไปปาใส่หน้าพี่
เป้ง โอ้ย นี่ไงเป็นยาฮิวเลือดแบบ2เป็นระดับปลาแล้วเพิ่มเวลาล่ะเพิ่มเวลาทำไงโห
<laughs> เพิ่มเวลาเลยเหรอ
เพิ่มเวลาในการ ฮิวเลือดไงล่ะ
พี่อันนี้มันฮิวเลย
นี่ อ๋อนี่มันยาฮิวนี่หว่ามันไม่ใช่ยา
มันไม่ใช่ยา regen
regen แล้วยา regen มันใช้อะไรบ้าง
ยา regen ต้องใช้น้ำตาแก๊สน่ะซึ่ง เราไม่ได้ฆ่าแก๊สเลยสินะ
โอเคเราไม่มี สินะ
<laughs> เราไม่ได้ฆ่าแก๊สเลยดิ
เราฆ่าแต่ว่ามันไม่ drop มาให้เราน่ะมัน
เราจะมี
drop ตกลาวาไปหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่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 
นั่นแหละสิ
ว้าย ไม่ตกใจ
นั่นแหละพี่
มันยิงพี่
ตัวนั้นแหละที่ผมบอก
มันยิงพี่ก็มาดิอันนี้ skeleton ก็มาโอ้โหมันมาเป็นหมู่บ้านเลยค่ะ
โอ๊ยมันยิงผมด้วย
มานอนเถอะค่ะจริงไหมโอ๊ยโอ๊ย
นอนได้เหรอพี่มอนเยอะขนาดนี้
นอนไม่ได้โอ๊ยนอนไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยโหไปทุบโดน เถาวัลย์ในบ้านอีก
นี่แน่ ผมจะฆ่าพวกมันเอง
มาจัดการมันมาจัดการมันเดี๋ยวขอดาบก่อน
ผมจะฆ่าพวกมันเองมี creeper ด้วยยาเอ้ยเกือบ เอ้ยเอ้ย
ยา
ผมก็จะเกือบ
ยา creeper ระเบิดว้าวมันตาย
พี่ขวาน
แต่ไม่เป็นไรบ้านเราพังนิดเดียว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี่ไงเป็นหลุมนิดเดียวเองเอาของไป
พี่ขวัญอยากได้อะไร
เตรงได้บ่ บ่ได้ใช่ไหม
strength อย่างนั้นเหรือ
สเต็งไม่ได้ใช่มุ้ย
strength ได้
ได้เหรอ
ใช่
ใช้อะไรบ้างอะสเตรงอะ
เราจะใช้เป็นผง blaze แต่
อ๋อเฮ้ยเราต้องใช้ในสวัสดก่อนใส่วาดก่อนใส่วาดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิด
ขอใส่วอร์ดก่อน ใช่
Lucky Block กันนะทุกคนโอ้มี23กล่องมี23กล่องวางก่อนเลยแล้ว
โอ้ย creeper อีกแล้วพี่ขวัญระวัง
ว้าย ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย
มันตีแรงจังไอตัวเนี้ยเฮ้ยตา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 ยเกือบตาย
มีนัก creeper มาสนใจพี่ขวัญ
ดีนะเกือบตาย ถ้าตายเมื่อกี้นะมีฮาผมบอกแค่นี้
เกือบไปแล้ว
ไว้
creeper มาสนใจพี่ขวัญเป็นไงดีนะ
ไว้
พวกมันไอพวกตัวนี้ยิงธนูกันเยอะจังเลยโอ้ยโอ้ย
ไว้ใครยิงผม
โอ้ย
ตายตายผมว่าตายนี่
ใครยิงนักหนาเนี่ย
skeleton ข้างหลังอีก
โอ้ย
อ่ะอ่ะจะตายอ่ะหลบก่อนละกัน
มันมาจากไหนกันเนี่ย
หลบก่อนละกันเก็บ lucky block ก่อนโอ้ยจะตายหิวหิวไปกินเค้กก่อนไปแอบกินเค้กก่อนขโมยขอเค้กกินหน่อยนะคะเอ้ยเห็นลูกธนูผ่านหน้าแวบๆ
โอ้โห นั่นแหละผมสงสัยว่ามันยิงมาจากไหนกัน
<laughs> นี่ไงมันอยู่นี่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 
ตัวเดียวเนี่ยนะมันยิงรัวขนาดนั้นเลยเหรอ
จัดการมันจัดการมัน อาจจะมีบนต้นไม้อีกหรือเปล่าไม่มีไม่มีหมดละ
พี่ พี่
อะไรใครอยู่บนต้นไม้
ดูบนต้นไม้ดู
ใคร <gasps> ว้าวเปิดละลิก <laughs>
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตีไม่โดน
มันอยู่ข้างบนน่ะช่างมันเถอะเรามาเปิด lucky block กันดีกว่านะครับผมว้าย
ใครเขายิงยิงไม่หยุดเลย
อย่าเดินระวัง TNT
อ๋อมันอยู่นี่
ว้ายอีแมวบ้านี่มันไปเหยียบ TNT
โอ้ไม่นะ
เอ
เฮ้ย
อ
อ้า ผมจะกินเค้ก
อันนี้ โอ้เจ้าละ
ผมแค่หิวเค้กเฉยๆอ่ะ
ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลยเราเก็บ TNT ไว้บึ้มมังกรได้ปะ
น่าจะได้นะผมว่าได้
ได้ใช่ไหม ได้เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยก่อนอื่นผมทำยาสตริงต่อก่อน
เอาผมเปิดต่อเลยแล้วกันอุ้ยได้ทองได้ทองได้ทองโอ้ย
โอเค เราจะเอาทองไปทำอะไร
ก็เผื่อแกเอาไปใช้ทำยาอีกไง
อ๋อเอาไปทำเป็นทองก็ได้นี่
ยาฮิวเธอเอาแค่นั้นจริงๆเหรอมันพอเหรอ
อ่า ก็ได้นะผมว่า3 ขวด
ไหวอะเปล่ามังกรหนึ่งตัวเลยนะไหวอะเปล่า
ผมให้พี่ขวัญถือคนเดียวเลยผมแบบตัวเพียวๆ
เฮ้ยแบบเพียวๆเลยเหรอ
ผมต่อให้หมัดหนึ่งหมัดด้วย
จริงเหรอใครเหยียบ TNT วะ
ไม่มีเสียงไอ้นี่เสียงคลิปเสียงนกแก้ว
อ๋อเสียงนกแก้วโอเคเดี๋ยวเราเผาทองก่อน
เสียงนก พี่อะพี่ขวัญ
เปิดเลยครับเปิดเลยครับไม่ต้องรอครับ
เปิดเลยพี่ไปเปิดเลยตรงนู้น
วู้ฮู้อุ้ยได้ดินได้พื้นดินมา
แค่นี้เลยไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ได้แล้วก็บล็อกมันก็แตกแล้วก็มาปูใหม่เป็นไงล่ะสุดยอด
อ่า พี่จะเอายาสเต็งขั้นไหนต้องขั้น2สินะได้เลย
คุ้มไหม ใช่คนเรามันต้องไปให้สุด
และเอาแบบปลาด้วยสินะ
ใช่ เปิดกล่องนี้โอ้โหได้เป็นประตูมา
โอ้โหเกาะเรามีแต่รู
กล่องนี้ได้อะไรว้าย ว้ายโดนขังค่ะ
ขวานออกทางนี้
โดนขังค่ะโอเคค่ะออกได้แล้วค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นกแก้วพี่ขวัญนี่เกะกะจริงเลยฆ่าซะเลยเนี่ย
นกแก้วมันตามมาเหรอ
ใช่นะมันเกาะอยู่ตรงนั้นน้ำแข็งอ่ะ
อ้าว อ้าวมันตามมาทำไมอ่ะ ไม่อยู่บ้านเหรอลูกมานี่ตามแม่มา
นี่ผมเปิดให้ดูความนงดีของผมนั้นเฮ้ย
ทำไมนั้น
หูสถานะอย่างดี
สถานะอะไรเหรอ
เพิ่มเลือด
สถานะเพื่อนหรือเปล่า
เพิ่มป้องกัน เดี๋ยว
สถานะเพื่อนไง <laughs> คุยตั้งนานได้เป็นแค่เพื่อนอะ ว้ายอย่าเดี๋ยวตายนกฉันเกาะอยู่เดี๋ยวลูกฉันตาย
พี่ขวัญซ้ำเติมผมอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ใช่สถานะเพื่อนอะ
ก็เดี๋ยวเถอะ
อุ้ยเปิดลัคกี้บอกอ้าวเอ็นวิวเราใส่หัวลูกเป็นไงไม่ลูกโอ้หนูไม่ตายเนาะหนูไม่ตายเนาะโอเค
นี่นะ รอ นั่นแหละ ที่สมควรโดน
ว้าวหุยเพชรว่ะ
อุ้ย โว้โว้ diamond diamond
เพชรว่ะไปขุดเร็วไปขุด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 
diamond ไม่มีที่ขุดไม่มีที่ขุด
ที่ขุดอยู่ในกล่องแหละ
ไม่มีผมไปทำยาต่อแล้วเย้
อ่ะแล้วก็ทิ้งเพชรไว้อย่างเงี้ยนะมองไม่เห็นแล้ว
<laughs> พี่ดู step เทพที่ผมร่ำเรียนมาเฮ้ย
ยาฮู <laughs> สเต็ปเทพตัวแตก อะไรวะเนี่ยมาเก็บของไว้ด้วย
ไงผมว่าก็เทพอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่อะ
<laughs>
ไม่เทพเลยบอกแล้วลงใยแมงมุม safe กว่าไม่ลงอ่ะเรา
ไม่เป็นไรเลย
จะไม่ใช้ค่า enchant ของเขาหน่อยหรอดาบเขาอาจจะดีชะเปิด lucky block นะคะทุกคนเปิดไป
อ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้อุ๊ยได้ EXP ได้ EXP ไปได้คือเลเวล8ก็ไป enchant ก่อนแล้วกันนะทุกคนก่อนที่จะไม่ได้ enchant ทำอะไรนะ enchant ดาบใช่ไหมดาบไม่มีงั้น enchant ดาบอีกหนึ่งดาบ
เราไม่มีนี่แล้วว่าเราไม่มี gunpowder แล้วว่า
gunpowder ไม่มีแล้วเอาได้แค่ไหนมีแค่ไหนเอาแค่นั้นละกัน
ถ้างั้นต้องเป็นยาซด 3 ขวดสินะ
ต้องใช้ ใช่ต้องใช้ lapis
เอามาทิ้งเลย
ไม่เอาใช้หนังสือมาใช้หนังสืออยู่ไหนหมดยัง
ไม่ให้
เอามาฉันจะไปวางให้เต็มแล้วฉันจะ enchant
ไม่ให้
จะ enchant
เราจะทำยาอะไรต่อดีพี่
มียาที่ทำให้เขาแบบหันมารักปะ <laughs> เงียบเงียบคืออะไรอ่ะมันไม่มีหรืออะไรอ่ะเงียบน่ะ ฮะ เอายังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ เอ้า หลุดเหรอ
<laughs> กระโดดตกโลกตายซะเลย
โอ๊ย
<laughs> กระโดดตกโลกตายเป็นคำตอบ
บื้อ
<laughs>
อะไรอ่ะ มันค่าไม่ดีเลยอ่ะงั้นเราต้อง enchant ดาบธรรมดาก่อนถูกปะ
เอายากันไฟไหมพี่
ยากันไฟเอาดิเอาดิเอาดิ
อ่าแล้ว เอาเหรอใน EDN มันไม่มีไฟไม่ใช่เหรอ <laughs> เผื่อหรือเราอ๋อเผื่อเราไปจุด
เอา เออว่ะ
TNT ไง
อ๋อ
แบบไฟมันจะแบบบึ้มบั้มอ๋อ
sharpness 1โอเค
sharpness ได้อยู่นะพี่แหลมคม
sharpness 1 1เฮ้ยนี่ไง1 1เอา1 1ไปตี เอา1 1ไปตีได้ไหมเลเวลพอไหมก่อน
ไม่มีเลเวลเหรอ
เฮ้ยได้1 1ไปตีได้2นี่ไงเรียบร้อย
เฮ้ย
ห้ามเอาไปใช้นะดาบนี้เก็บไว้ก่อนหมกดาบนี้หมกเราไป enchant ดาบเพิ่มดีกว่านะทุกคนเผื่อจะได้ sharpness อีกสัก อัน2อันแน่
ทำยาอะไรต่อดีอ่ะ
เอามันทุกยาเลยอะไรที่มันจำเป็นในนรกเอ้ยไม่ใช่ในนรกใน The End เอาให้หมด
เอามันทุกยาอะไรล่ะเรามียานิดนึง
<laughs> เรามีของนิดเดียวเองอะทุกคน
ใช่
โอเคเรียบร้อยเปิด
อ้าว
ลัคกี้บล็อก ต่อนะคะ เพราะว่า enchant ไม่ได้แล้ว เลเวลหมด ว้าย มาอีกแล้วซอมบี้
ยา speed ใช่ยา speed
มาอีกแล้วซอมบี้ ซอมบี้มาอีกแล้ว ใช้อะไรยา speed อะ
ใช้ sugar น้ำตาล
sugar cane หรอ หรือ sugar อ๋อ น้ำตาลเลย
ใช่ก็ต้องใช้ sugar cane มาทำน้ำตาลดีนะบ้านเราปลูกไว้
อุ๊ย
เย้
ได้อะไรอะ ว้าย แม่มดมาจากไหนคะ คุณ อ๋ออ๋อ
ฮะ
ลงไปค่ะ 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 คุณแม่มด อู้เจ็บ อู้เจ็บ อู้อู้
อ่า
อู้
อืมอู้ทำไมเสียงอะไรตุ้มตามขนาดนั้นล่ะ
เอ๊ะ อะไรระเบิด อะไรระเบิด อะไรระเบิดหรือ ว้าย
ฝั่งพี่นั่นแหละ
ได้คุณแม่มดอีกแล้วค่ะ ลงไปค่ะ จะตายค่ะ เออ หัวแตก
เออ
เปิดต่อครับ ลัคกี้บ็อกครับ ขอของดีๆ อู้ Ender Pearl
เฮ้ย ไม่นะ
เป็นอะไรอีกอะ
เออผมตก
<chuckles> แล้วตกได้ไงอะ
ผมเดินแล้วอาหารมันหมดแล้วผมวิ่งไม่ออกแล้วผมก็ร่วงไปเลย
บื้อจังเนี่ย เอาของอะไรไปตกอีกเนี่ย
ทองหนึ่งกองที่พี่เผาไว้ยังไงล่ะ
ไอ ถามจริง ว้าย
<laughs>
โอ๊ย
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม้มากดอันนี้หน่อยดิ
มันเป็นความผิดของ
ไม้กดอันนี้มันจะได้ของดีมากเลย มันเป็นของ ลัคกี้บ็อก
กดไม่เห็นได้เลย
คลิกขวา
เนี่ยคลิกขวาเนี่ยไม่เห็นได้
คลิกซ้าย
คลิกซ้าย
<laughs>
คลิกขวา หลอกผมเหรอ ฮะ
อ้าว
หลอกผมอย่างนั้นเหรอ
อันนี้คือไม่รู้จริงๆหรอ
ไป
ไม่รู้จริงๆหรอ
ผมไม่เห็นหน้ามันคืออะไรผมไม่เห็น
เอาเหรอไม่เห็นหรอ
ใช่ ผมเห็นเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เออดีดีมันคือเหมือนลูกระเบิดอ่ะ อุ้ยอุ้ยได้ทองได้เพชรได้แร่มา
อ๋อมันคือ อะไรที่ฮิวเลือดของมังกรใช่ไหม
ใช่ ใช่
ผมเห็นมันเป็นขาวๆผมก็เอ๊ะอะไรวะผมเห็นมันไม่เต็มอ่ะ ก็นึกว่าอะไร
อย่างขำเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บแร่ก่อน
พี่ขวัญหลอกผม
หลอกนิดเดียวทำไมต้องร้อง
จะทำยาอะไรนะลืมเลย
<chuckles> อะไรวะเนี่ยปลูกต้นไม้ต้นไม้ไม่ต้นไม้มันกระเด็นไปอยู่ตรงนี้ได้ไงน่ะ
อ๋อ จะทำยาไอ้นี่แล้วผมเอาน้ำตาลไปตกหมดเลย
เออ สวย อย่าบอกนะว่าตัดหมดเลย
<laughs> ไม่หมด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 
โอเคเกือบตาย ผมว่าลัคกี้บ็อกไม่ได้แย่แล้วอ่ะ คนแย่ด้วยว่ะทุกคน
ลักกี้บ็อกต่างหากเราดวงไม่ดีเพราะลักกี้บ็อกเลย
คนแย่ด้วยว่ะพาไปเดินตกพาเอาของไปตกตั้งหลายอันน่ะทุกคน
ไม่มีไม่มีไม่มี
พาเอาของหายตลอดเลยอ่ะ
ผม ผม
ชอบหมกของไว้ในตัว
ผม ผมตั้งใจเล่นสุดๆไม่มีไม่มีไม่มี
<chuckles> ตั้งใจเล่นแล้วอะไรมันจะไปเดินตกวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
ไม่มีไม่มีถ้านับครั้งการตายนับได้เลยว่าพี่ขวัญตายเยอะกว่าผมแน่นอน
ไม่ตาย ไม่ต้องพูด อ่ะก็ใช่ พี่ก็ต้องตายเยอะกว่าดิ พี่มาเปิดลัคกี้บ็อกอ่ะ
ใช่แสดงว่าผมตั้งใจเล่นสุดๆยังไงล่ะไม่
ไม่เกี่ยวแต่แกแบบโง่ๆไปเดินตกตายเนี่ย เออ อะไรวะ
พี่ขวัญด่าผมโง่เหรอ
<chuckles> ใช่
ไม่
<laughs> โอ๊ยติดสถานะสโล อ๋อเปิด
เฮ้ยโอ้เนี่ยอาหารหมดอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
จะกดวิ่งกดวิ่งไม่ออก
เดี๋ยว เอาอะไรไปตายอีกแล้วเนี่ย เอาอะไรไปตายอีกแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มีรอบนี้ตัวเปล่าตัวเปล่า
โอเค โอเค โอเค
ระแวงไปหมดแล้วนะพี่อะ
ระแวงดิฮัลโหลเอาของไปตายบ่อยมากเลยอะเราอะ
ไม่มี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 พี่ขวัญไปดูยา
ไหนมาดูซิผลประกอบการเป็นไงบ้าง
ใช่ร้านอาหารตามสั่งที่ผมทำขึ้นมาเอง
ตอนนี้ เฮ้ย มียาอะไรบ้าง มียากันไฟ 3 นาที 3 ขวด มียาฮิวเลเวล 2 3 ขวด เอ้ย 6 ขวด แล้วก็มียา strength 2 บวก 2 attack damage อีก 3 ขวด แล้วก็ยา speed อีกเหรอ ทำไมทำยา speed เยอะ
ใช่
โอ๊ะทำไมทำยา speed อ๋อ
8 นาทีก็เยอะแล้วพี่
เออ 8 นาทีก็เยอะ ใช่ เยอะ ก็ถือว่าโอเคนะ part หน้าคิดว่าเราน่าจะสู้กับมังกรได้แบบว่าชิลๆหรือเปล่า
ฮะแต่ตอนนี้ผมว่าเราต้องเปิดลัคกี้บ็อกหาอาวุธก่อนอะ
เฮ้ย เอ้ย เราต้องเตรียมไอ้นี่ด้วย ธนู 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 ลูกธนู
ลูกธนูไม่รู้จะหาจากไหนฮะ
ใช่ เพราะเรา
ว่าเราไม่มีไก่เลย
อ๋อ ม
เปิดลักกี้บล็อกเลยละกันอุ้ย
ี ตอนเนี้ยมีธนูอยู่ 10 ลูก เราจะต้องทำธนูของเราให้มันเป็น
infinity
Infinity ซึ่งมันไม่มี Infinity เลยนะครับตอนนี้
เดี๋ยว ไม่ไอหมาไอหมาไอหมา ไอหมาจะกัดแกะอีกแล้วไอหมาจะกัดแกะอีกแล้วไม่
ทำไมอะ อ๋อ เหลือน้องแกะไว้ เราทำเตียง ตอนนี้เรามีขนแกะประมาณ 10 อัน
เหลือแล้วพี่หมดแล้วหมากัดหมดแล้ว
<laughs> ก็เอาขนมาไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยมันปลาอะไรอะ อ๋อ silverfish อยู่บนต้นเห็ด snowball ปลาใหญ่เลยอะ3 กล่องสุดท้าย มา เราจะเปิดกันก่อนจากลาคลิปนี้ 3 กล่องสุดท้าย
แล้วคลิปหน้าพี่ขวัญก็จะไปต่อยมังกรคนเดียวยังไงล่ะ
จะได้ของดีหรือเปล่า ไม่ เราต้องไปด้วยกันยังไงล่ะ เปิดแล้วนะ
ไม่
นี่เนี่ย
พี่ขวัญเรียบร้อยกล่องสมุดพังหมดเลย
วิ่งไม่ทันน่ะ ระวัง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 
เออ
โอ้โห โห พังยับ ไม่เป็นไร
พี่ขวัญเป็นคนทำ
ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ช่างมันเถอะ เราจะไปแบบ
ไม่ได้ใช้อะไรหรอก
โดดเดี่ยว ว้าย มาอีกแล้ว creeper เออ จัดไป จัดไป ยิงมัน ดีมาก
เป็นเกาะที่
ดีมากน้องหนู เป็นเกาะที่ไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย ติดพิษไป
ไหนพี่ขวัญ
เออ ใครตีผม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตีผมทำไม ตีผมทำไม หลักฐานคาตา หลักฐานคาตา
ไม่มีไม่มี ผมตกโลกอยู่พี่ดูผมตกโลกอยู่ไม่ใช่
เนี่ย
ผม
KNCraZy what KNCraZy what slam ได้ slam เหรอ by Kim Love
ลักกี้ ลักกี้บ็อกมันหลอกพี่ไม่ใช่ผม
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ไม่ไม่ไม่
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เท่ากับว่าเราก็ได้มาปรุงยาเพิ่มนะคะ แล้วก็เสียทรัพยากรไปอีกแล้วค่ะทุกคนเพราะน้องไม้คนเดียวเลยนะคะทุกคน
พี่ขวัญปิดคลิปแล้วหันไปทางข้างหลังหน่อย
เพราะไม้คนเดียวเลย เพราะไม้คนเดียวมันไม่ได้เหลืออะไรแล้วอะเกาะข้างหลังก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะทุกคนจริง
ดู ดูผล ดูผลงานของเราดี
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว part หน้าเราจะไปต่อสู้กับมังกรนะคะ แล้วก็น่าจะเป็น part จบของโปรเจกต์นี้แล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย